เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่รักนะครับวันนี้มาอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Pixel ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับเกมสายฟรีก็เล่นได้ในเบราว์เซอร์แต่มีเงื่อนไขในการถอนใน chain ตัวของ Ronin Wallet วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาพูดถึงในเรื่องของพลังงานในเกมนี้แบบไหนที่ได้ในเรื่องของเบอร์รี่มากที่สุดส่วนตัวตอนนี้ก็จะมีทั้ง2เว็บนี้นะครับในการคำนวณ Energy การคำนวณ Energy ผมจะวัดจากตัวของ Watermint นะครับโดย Watermint จะอยู่ที่ 1.5 ต่อ Energy ก็คือ 1 Energy จะเท่ากับเบอร์รี่เพื่อนๆอยากรู้ว่า 1 วันเราได้ตัวของเบอร์รี่เท่าไหร่ก็เอา 1.5 ไปคูณกับพลังงานทั้งหมดนะครับโดยที่พลังงาน 1 วัน 1,920 นะครับผมรวมมาทุกอย่างแล้วแต่ในเรื่องของการเล่นจริงๆหรือในเรื่องของตัว gameplay การคาบเกี่ยวของเวลาในการรับ Energy นะครับถ้าตอนนี้อันที่ดีที่สุดก็น่าจะเป็นตัวของมุกนะครับในการปลุกมุกนะครับมุกเชคนะเพื่อนๆตรงนี้จะได้รับนะครับอยู่ที่ 1.62 โดยการขายในตลาดไม่ใช่ NPC นะก็ตรงนี้เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูในตลาดได้ในการขายนะครับเคยเด้งขึ้นไป 56 นะครับ56 เลยตอนช่วงกิจกรรมที่มันเข้ามาแต่ราคานี้ถามว่าขายออกไหมเพื่อนๆก็ลองไปตั้งดูนะครับส่วนตัวผมลองและขายออกยากมากถ้าเราขายในช็อปเนี่ยจะไม่คุ้มนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปพูดอีกในหน้าหนึ่งในการคำนวณในการปลูกนะครับก็สิ่งหลักๆนะครับสำหรับในเรื่องของวันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถเอาไปใช้ตามได้นะครับว่าตอนนี้เราทำอะไรดีที่สุดก็คือการเลี้ยงไก่นะครับเพื่อเอาไข่ก็ในเรื่องของการเอาไข่เนี่ยนะครับ rate drop ของไข่นะครับฟองแรกนะครับเวล0เนี่ยจะอยู่ 100% เลยนะครับจะได้ทั้งหมด2ฟองแปลว่าไข่ทั้ง3ใบเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไข่นะครับอันแรกเนี่ยคือ1ฟองอยู่แล้วแล้วก็อีกนะครับอีก 12% นะครับที่จะออกเนี่ยก็คือไข่แดงกับตัวของไข่ระเบิดก็ตรงนี้ก็ลุ้นเอานะครับแต่ถ้าเรามาดูในเรื่องของตัว Profit และ Energy เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราได้ไข่นะครับอันแรกเนี่ยนะครับ2ใบเพื่อนๆก็เอา 1.63 นะครับไปคูณ2เลยนะครับหรือว่าราคาตลาดที่ขายอยู่ 2.45 ผมแนะนำว่าเพื่อนๆตั้งคือ 0.5 ไว้นะครับถ้าเห็น 45 ก็อาจจะบวกขึ้นไป 3 หรือเป็น 2.5 ก็ได้นะครับไม่ต้องรีบขายนะในการเล่นสายไข่นะครับตรงนี้จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเพื่อนๆจะต้องมากดทุกชั่วโมงนะครับแล้วก็จะใช้ Energy อยู่ที่ 3.5 นะครับในการ warp land ตรงนี้ก็จะมีในตัวของ land ที่มันต่อเนื่องกันนะครับที่เราสามารถเอาไก่2ตัวนะครับไปวางไว้ได้นะครับก็เมื่อกี้ผมลืมพูดไปว่าตัวไข่เนี่ยนะครับที่มันออกมา2ฟองก็คือเรา1เล้ามันเลี้ยงได้2ตัวนะครับก็นี่นะก็ไข่ ตัวหนึ่งจะให้ไข่1ฟองนะครับก็ถ้าเราติดตัวของไข่ระเบิดนะครับ2ฟองเลยนะครับแต่โอกาสมันเป็นไปได้ยากนะครับไม่รู้ว่ามีใครเป็นไปได้นะครับออก2ฟองเป็นไข่ระเบิดโดยที่อัตราการ drop เพียงแค่ 2% ผมยังไม่เคยเจอนะครับถ้าใครที่ เป็นไปแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกผมหน่อยละกันนะครับอ่ะโอเคนะครับก็ตามนี้เลยนะครับในเรื่องของการคำนวณ Energy ในการใช้ แล้วก็ในเรื่องของตัวตลาดตรงนี้ถ้าใครเป็นสายที่เล่น ID ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆมาเก็งกำไรตลาดตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถหาเบอร์รี่ได้เยอะพอสมควรนะครับเผลอๆผมว่าน่าจะหาได้วันละวันละ 5,000 เบอร์รี่เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องคำนวณ Energy เลยนะครับเพราะว่าตัวตลาดมันไม่ได้ใช้ Energy เราก็อาจจะมาดักในเรื่องของตัวการค้าของขาย การคนตั้งราคาผิดอะไรแบบนี้นะครับแต่มันต้องโฟกัสในการเล่นในเรื่องของ การเล่นในตัวตลาดหรือว่าตัวของ Market นะครับโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของตัว skill นะครับskill แล้วก็ Energy นะครับอันนี้ Energy ก็เราก็มาดูได้นะครับว่ามันใช้ในเรื่องของตัว Energy ขนาดไหนนะที่ ในการใช้ Energy นะครับจะเป็นแพนเค้ก honey นะครับของต่างๆหรือของเอาไว้กินเพิ่ม Energy นะครับว่าต่อละ Energy ที่เรากินไปมันเป็นยังไงนะครับก็อันนี้จะเป็น Energy ต่อตัวของเบอร์รี่เพื่อนๆดูครับเพื่อนๆจะเห็นว่า Energy ที่เรากินนะครับเนี่ยมันจะคำนวณตรงเบอร์รี่มาเท่าไหร่นะครับนี่นะอันนี้ก็จะเป็นตัวของ Energy ที่เราได้นะครับนี่ ก็จะอยู่ที่บวก5ไหมครับแพนเค้กก็ตัวของตลาดขาย 16.09 นะครับจริงๆเราสามารถค้าขายได้นะ ตัวของแพนเค้กเนี่ยคือแพนเค้กเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่คุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับเพราะส่วนผสมของมันไม่มีในเรื่องของตัว Cooking Mix นั่นเองโอเคนะสิ่งที่เราได้มาก็ตามนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเว็บนะครับก็คือเว็บคำนวณ Energy อย่างที่ผมบอกว่าถ้าใครปลูกในเรื่องของตัว butter เนี่ย ตัวของ butter นะเพื่อนๆต้องกดไอช่องสุดท้ายนะครับตอนนี้จะมีในเรื่องของการปลูก butter ไอตัวของ watermint นะครับตอนนี้ผมกลับมาปลูก watermint แล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าในการปลูก watermint เนี่ยมันทำให้เรามีเวลามากขึ้นนะครับในการเล่นเกมต่างๆในการ เล่น ID นู้น ID นี้มันคำนวณง่ายนะครับต่อ4ชั่วโมงก็สมมุติถ้าใครปลูกตัวของ butter นะครับช่องสุดท้ายเพราะว่า20นาทีเรามาเก็บแต่ในเรื่องของการปลูกตัวของ watermint แนะนำให้เป็น ปลูกนะครับสมมุติเรามี1920นะครับเนี่ยเราจะปลูกไอตัวของ watermint ได้274นะครับจริงๆผมคำนวณเป็น280ไปเลยก็ได้นะแต่ก็คำนวณตามนี้นะครับก็ Watermint เป็นอะไรที่ง่ายสะดวกขาย NPC นะครับในช่วงนี้เราก็ขาย NPC ไปก่อนก็ได้นะครับแล้วพอ patch อัปเดตขึ้นมาภายในอีก2เดือนเนี่ยเราค่อยปรับเปลี่ยนไปตาม patch นะเพื่อนๆโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า เราเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับจริงๆผมก็เข้าค้างไว้นี่แหละนะตอนนี้ก็ผมก็มีแบบเผลอเลยนะครับในการแบบไม่รดน้ำบ้างนะครับในการไม่ไปเก็บไข่บ้าง สิ่งที่เพื่อนเห็นตอนนี้นะครับก็ตัวของ skill ของผมเนี่ยถือว่าก็อยู่ในระดับที่ถือว่าดีนะครับไก่ผมจะไปเลเวล10แล้วแล้วก็ผึ้งจะไปเลเวล4เหมืองจะไปเลเวล5นะครับตอนนี้ผมก็มาโฟกัสในเรื่องของการเลี้ยงหนอนอยู่นะครับนี่นะนะครับมันให้พวกเส้นใยหรือเราเอาไว้ทำในเรื่องของตัว patch ที่จะมาในภายภาคหน้านะครับ Y ผมก็21แล้วอื่นๆที่ผมน่าจะเพิ่ม skill ก็น่าจะเป็นการตัดไม้นะครับในเรื่องของตัวการเพิ่มการ craft ของนะครับอะไรแบบนี้นะสัตว์เลี้ยงปลาเนี่ยค่อยเอาไว้ก่อน โอเคนะครับก็ในตัวเกมจะประมาณนี้เลยเดี๋ยวผมพาเพื่อนไปดูในเรื่องของตัวตลาดนะเพื่อนๆก็ ตลาดในเกมนี้นะครับเพื่อนๆต้องสมัครในเรื่องของตัว VIP ก่อนนะครับถึงจะขายได้สำหรับสายฟรีถ้าจะมาเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นไปสักประมาณสัก3วันถึง7วันนะครับแล้วเราชอบเราค่อยเติม VIP ก็ได้นะ VIP ก็อยู่ที่ประมาณ 1,300 ถึง 1,400 ครับราคาประมาณนี้อาจจะมีร่วงไป 1,200 ด้วยก็ลองเช็คราคาดีๆนะครับเหรียญลอนตอนนี้กำลังขึ้นด้วยนะวันที่ผมทำคลิปนะครับเนี่ยถ้าใครเป็นสายตลาดเพื่อนๆก็ต้องมายืนอยู่ตรงนี้แหละนะครับแล้วก็ค่อยเลี้ยง หาของก็ได้นะครับแต่ถ้าใครเป็นสายตัวของ butter เนี่ยนะครับก็ซื้อ butter ไป craft ตัวของแพนเค้กก็ได้จะได้กำไรอยู่1เบอร์รี่นะครับนี่ราคาตกด้วยราคาตัวของ butter ตกแต่ราคาแพนเค้กไม่ตกเท่าไหร่นะครับเพราะว่าแพนเค้กมันอยู่ที่16อ่ะ craft ก็ยังคุ้มอยู่นะเพราะว่าราคาไข่น่าจะร่วงด้วยถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะคนก็น่าจะ เริ่มขายของลงแล้วเนี่ย 2.5 เห็นไหมครับไข่ส่วนมากตั้ง 2.5 ไว้หมดเลย เพราะว่าสมมุติถ้าน้อยกว่า 2.5 เนี่ยยังไงคนเขาซื้อไป craft ตัวของแพนเค้กมันคุ้มกว่านะครับโอเคนะฮะก็ตามนี้เลยแล้วก็ไข่ระเบิดของผมเนี่ยโอ้โหเหลือ87แล้วนะครับทำให้จากราคาแต่ก่อนขึ้นไป400นะครับราคาร่วงหนักเพราะว่ากิจกรรมคนมาโฟกัสในเรื่องของการ craft แพนเค้กขายซะมากกว่า โอเคนะครับตามนี้เลยนะครับสำหรับในเรื่องของตัว พิกเซลสุดท้ายนี้นะครับสำหรับตัวของพิกเซลนี้รายได้ต่อ1เดือนอยู่ที่100ดอลนะครับเพื่อนๆนะก็จะมีอยู่ที่90ถึง100ดอลเพื่อนๆก็สามารถมาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับอย่าเชื่อผมลงมือเล่นก่อนนะครับ ในเรื่องของตัวรายได้มันเป็นยังไงเราค่อยมาคุยกันในเรื่องของตัว Pixel นะครับเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ถอนง่ายถอนสะดวกนะครับแล้วก็ตัวของโปรเจกต์ที่ใหญ่มีกิจกรรมเรื่อยๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวในเรื่องของตัวราคาที่มันอาจจะมีร่วงสักนิดนึงนะครับแต่ก็ฐานราคามันกำลังดีอยู่ถ้าใครมีเกมอื่นๆก็แนะนำได้นะครับที่เป็นแนวเล่นแนวอะไรนะครับก็ประมาณนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วผมจะแปะในเรื่องของตัวเว็บนี้ให้แล้วก็ตัวของการคำนวณ Energy ให้เจอกันใหม่บ๊ายบายจ้า